อืม โคตรอร่อยเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Travel Guru Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่กับพี่ต้นแล้วก็วันนี้เรามากันที่ ร้านทุเรียนในตำนานอีกร้านหนึ่งนะครับซึ่ง ร้านนี้ดังตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ยังคงแน่นๆเหมือนเดิมนะครับตอนนี้นี่ร้านนี้เราอยู่กันที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ ก็คือร้านนี้ชื่อว่าร้านเฮียรักษ์นะครับทุเรียนหมอนทองเกรด สาม เอ
เพราะว่าลูกค้าเต็มหน้าร้านอยู่ ไปในลูกใหม่ครับ ตอนนี้ หัวไม่เยอะแล้วครับ ประมาณ ตอนนี้ บ่ายสองประมาณ สี่โมงห้าโมง
อืม เนื้อสวยๆเนียนๆ ถือว่าไปปีนี้ทั้งปี ยังไม่ได้ กินทุเรียนแบบเนื้อดีๆเลยนะเนี่ย ปีที่แล้วนะผมผมก็กินทุเรียนบ่อยนะแต่ว่าเจอเนื้อดีเลยแค่แบบครั้งเดียวจริงๆเลยนะ อันนี้ภูเล็กนะแต่ว่าเนื้อแน่นๆ แต่เต็มเต็มเต็มภูนะครับเปลือกบางๆ
ทุกวันครับพี่
โอ้โห ดูเปลือกดินิดเดียวเองอะ เปลือกบางจริง
อันนี้ใหญ่ไปไหมครับคุณพี่ เยอะห้าภูเต็มเลย ไม่มีคนทำ เดียวพอนะจ๊ะ แค่ไหน
อืมลูกนี้
สี่โลสองพี่
สี่โลสอง
สี่โลสองเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทครับ
ภูเต็ม
เยอะครับห้าภูเต็ม
ห้าภูเต็มเลย
เอาสองลูกใช่ไหมจ๊ะ สี่ภูใหญ่ มะปาง มาแล้วไปเลย ของคนพี่เอาแบบไหนจ๊ะ สุกพอดีเนาะ
อันนี้หมดกองนี้แล้วมีอีกไหมเนี่ย
หมดแล้วเฮียวันนี้หมดแล้วอยู่ข้างล่างเข่งนึง
หมดแล้วเหรอเหลือแค่นี้ อ๋อเหลือข้างล่างอีกเข่งหนึ่งใกล้หมดแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ประมาณ ยังไม่ถึงบ่ายสามดีใกล้จะหมดแล้วครับ ปกติหมดประมาณกี่โมงอะฮะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็น
สี่โมงห้าโมงก็หมดแล้วเนาะ
ถ้าวันธรรมดาก็ถึงทุ่มสองทุ่มอะ
สี่โลพอดีจ้า
อ๋อ
เอาลูกเดียวใช่ไหม โลนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบบาทค่ะ ค่าหนึ่งพันนะจ๊ะสองร้อยสี่สิบ สองร้อย
คนถ่ายก็อยากถ่ายใกล้นะแต่ก็กลัวเดี๋ยวมีดเหวี่ยงมาโดน <laughs>
โอเคถ่ายภาพนิ่งไหม
อืม อืม
อ๋อ
นี่นะฮะ สวย
คิวต่อไปของคุณพี่วันนี้มาคนเดียวโอ้นั่น สวยไหมจ๊ะอาม่าสวยเนาะ สวย อาม่าบอกสวยอยู่แล้ว
อืม
ปูใหญ่ๆไปเลย
ปูใหญ่ๆเนื้อสวยๆเนียนๆ
คิวของพี่เอากี่ลูกครับ สาม จัดไป
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
แล้วกินวันนี้กินพรุ่งนี้มีไหม
วันนี้กับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ลูกนี้พี่สวยอย่างสวยเลย ว่าลูกนี้มันแต่ติดหามแข็งนิดนึงพรุ่งนี้กำลังกรอบนอกนุ่มในเลยเนี่ยพี่
นานไหมเนี่ยกี่คิว
ก็อีก อีกหนึ่งคน หนึ่งสองแล้วก็เฮียเลย ตั้งนี้ไว้ก่อนนะ อันนี้ห้าโลสี่ นี่เนื้อหามพี่ เนื้อหามนะครับ
อืม นี่จะหามหน่อย
หามกินพรุ่งนี้
อ่ะ
ลูกนี้ห้าโลสี่เย็บไว้ก่อน
ถ้ากินวันนี้แข็งไปหน่อยหนึ่งต้องกินพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พี่พอดีพี่เขาไปพรุ่งนี้
ครับ
ครับเย็บไปหนึ่งลูกแล้ว แล้วก็
เอากินเลยกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ไหมจ๊ะ
นี่ร้านในตำนานเลยร้านใน YouTube นี่กูตามมาจาก YouTube ไอ้นี่เลยนะ
ตามมาจากช่องไหนฮะอันนี้ <laughs>
อะไรหลายช่องมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปดูช่องผมด้วยนะครับเนี่ย
อะไรอะไร
ของผมช่อง Travel Guru Thailand ครับ
มาครั้งที่สามแล้วเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมพี่
แล้วสิบลูก
<laughs> ผมตกใจเลยนึกว่าเอาจริง
กี่ลูกนะสามใช่ไหม
YouTube นี่ดูจนอยากเลยนะ
อันนี้คือสุกพอดีพี่ชอบไหม
แต่วันก่อนเห็นมีคนหนึ่งนะฮะมาเอาแปดลูกใช่ไหม มาจากที่ไหนนะ
หรือว่าพี่ผู้ชายที่
ใช่ใช่
ที่ผู้ชายที่ขับอะไรโอโม่อะไรอะ
แปดลูก
แปดลูกซื้อทีละแปดลูก
โอโม่
<laughs>
เขาชื่ออะไรนะ ปลูกอะไรโอโม่อะไร
แนวกล่องของโอโม่มัน สามลูกนะจ๊ะ
ห้าโลสี่ สี่โล กล่องลูกนึง ปอกลูกนี้ไหมครับ ปอกลูกนี้ สามโล ปอกลูกนี้ขีดลูกนี้ลูกนี้ไปเป็นลูกโอเค
ร้านอื่นไม่มีคนเลย
คนตามมาร้านนี้หมด
สองพันสามร้อยห้าสิบหก
ทุเรียนครับเนี่ย
เอาดีๆให้สัก สองลูกสิ
แป๊บนึงนะครับเนี่ย รอ
สองคิวค่ะ
อีกสองคิว
อีกสองคิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จัดไปครับ
ไม่เป็นไร
ฮะฮะ
ไม่เป็นไร มาแล้ว
มาจากที่ไหนครับเนี่ย หยุด
หมู่บ้านธาราลง
เพราะอยู่หมู่บ้านธาราลมไม่ไกลเนาะ
ขายได้จน
ผมมาจากลาดพร้าว
โอ้โห
เมื่อกี้มีเมื่อกี้มาจากรามอินทราแล้วก็มีลาดพร้าวซอยหนึ่งนู่น
เอาว่าไป เอาผมเอากลางกินนะ
จ้า
ลูกค้ามาไกลๆกันทั้งนั้นนะ
มีเฮีย เบอร์ เอาเอาเอานามบัตรให้เฮียหน่อย
เอาขอนำบัตร
นี่มีนามบัตรไว้นะครับ เอาเอาเอาไว้เลยพี่
ขอไปหนึ่งได้ไหมคะ
เอาไว้ให้พี่คนถ่ายด้วยนะ
ครับ ใช่เดี๋ยว ผมลงคลิปแล้วจะได้ส่งมาให้ดู
ได้เฮียได้
เดี๋ยวถ่ายให้คนดูด้วยนี่นะครับนามบัตร มองเห็นไหมเนี่ย
ไม่มีเวลาคุณออกเฟซ
ทำมากี่ปีแล้วช่องนี้
อ๋อผมเพิ่งทำไม่นานครับ
อืม
ก็เลยคนติดตามยังไม่เยอะ อันนี้นะครับนามบัตรนะครับร้านทุเรียนธารากรร้อยหกสิบหกเจ๊ปางเฮียรัก
ครับเนี่ยมีมี
ก็ใครจะมาก็โทรมาจองอันนี้ก่อนได้นะครับโทรมาโทรมาถามก่อนว่าหมดหรือยังเหลือเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
กันใหญ่
นี่นะครับ
ช่วยกันครับเนี่ย ช่วยกันเอ่อโปรโมททำมาหากิน คนจะได้รู้ว่าของอร่อยที่ไหนมีมั่ง เดี๋ยวนี้คนในซอยไม่ค่อยได้กิน <laughs> มันหมดก่อน
อืม
มันหมดก่อนเพราะคนในซอยเขาจะออกมาห้าหกโมงอย่างเงี้ย
อืม
เนียนมากเลยอันนี้ขีดใช่ไหมพี่
เนียนมาก เปลือกบางบาง
เป็นไงพี่
เหมือนโอเล่เลยอร่อย
มา มา มานับตังค์ไม่ถ้วนแล้วค่ะ
ครับเนี่ย
อร่อย
โอเคครับเนี่ยได้สองสองคิวนะเงี้ยนะ ขีด
เขาซื้อแล้วไม่ปอกที่อยู่กับบ้านเลยถูกลงว่ะ
เครียดหรอ เป็นเลยคราวนี้ล่ะคุณรักนะ
เฮียรัก
แลกอาราเบ้
อืม
เฮียรัก
ไป
เอออย่างนี้
ต่อไปก็ จัดไปครับ สามโลไม่ต้องใหญ่มาก
ผมเอาลูกใหญ่สองลูกสองลูกเลย
มันจะกรอบนอกนุ่มในพี่
ผมลูกใหญ่สองลูกเลยนะ
อืม อันนี้กรอบนอกนุ่มใน พูเต็มเต็มแน่นๆเนาะ
บาง สวย สามโล ไป
เอากี่ลูกคะ
ลูกพี่เอากี่ลูก ลูกเดียวครับ
เอาลูกเดียว
เอาถามผมไหมอ่ะผมก็บอกสองลูกเป็นคนละคน
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
ถามแค่ก็บอกสองลูก
เอองงว่ะ เอาวันนี้ลูกหนึ่งพรุ่งนี้ลูก
จริงๆทุเรียนเกรดเกรดนี้นี่คนไทยปกติไม่ค่อยได้กินเนาะ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยหลุดมาครับ
เพราะปกติเขาส่งนอก เขาเหมากันตั้งแต่ในสวนแล้วอ่ะ
มันก็มีแต่เราซื้อแพงหน่อยครับพี่
อืม อืม เนื้อสวย
แก่ได้ที่มันก็สวยหมดอ่ะ
ๆอืม
ใครเลือกมาให้เนี่ยทุเรียนไปเลือก
ไปคัดเองครับไปคัดเอง
ไปคัดถึงระยองเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับตลาดนี่แหละ เขาก็ขนมาจากระยองแล้วก็ไป
อ๋อแต่ว่าต้องไปคัดมาอีกทีหนึ่ง
หาคัดเอา ใช่ครับเราต้องไปคัดอีกที
อะไรดูหนามดู
ดูน้ำดูทรงดูเสียง
ดูสี
โอ้มีตรงมีเสียงด้วยเหรอ
มีทรงมีเสียงครับถ้าถ้าดิบมาเนี่ยไปไม่ได้
จับบ่อยๆนะมันก็ความเคยชิน
ใช่ครับ
เป็นเหมือนดูพระ เนื้ออะไรเนื้ออะไร
ผมเอาเนื้อกำลังเนี้ยนะ คุณรัก
ครับเนี่ย
ผมเอาเนื้อกำลังเนี้ย
ผมเอาลูกนี้ถ้าลูกนี้สุก
ผมเอาเลือกกำลังเนี้ยจุดผมได้ไหม เอาเอาเลยเอาเลย
อืม
ดูเลย
โอ้น่าดูเลย
เนี่ยฮะเม็ด
เล่นแหวกเลย
โชว์โชว์ครับมีของดี
รีบๆเนื้อเยอะ
แหวกเลยแหวกเลย
อ่ะไป
เนื้อต้องเหนียวเหนียวด้วยเหนียวหนึบ
เอาเร็ว
สามโลนี่เนื้อประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณโลนิดๆเลยครับ
อืม
หนึ่งในสามหนึ่งในสาม
เปลือกนี่เขายังวิจัยไม่ได้ว่าเอาไปทำอะไรได้เนี่ยเปลือก
เทแล้วก็
นะ
ละลายออกไปเฉยๆแล้วก็แห้งมันเหมือนเปลือกไม้เลยครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าเขายังหาวิธีไม่ได้ว่าจะทำอะไร
ทำปุ๋ย
บาง เคยผมเคยเห็นบางคนก็ไปทำเองเนี่ยนะไม้อัดอะเหมือนกระดานอัด ใช้กระดานอัดจากเปลือกทุเรียน
มาเห็น
ลูกนี้ ลองดู ถ้าได้ก็ปอกลูกปอกกินลูกหนึ่งแล้วกรีดไว้พรุ่งนี้อันหนึ่ง
เนี่ยชอบหามไหม
ก็
เนี่ยเรากดดู
ยี่สิบอ่ะยี่สิบอายุอ่ะโอ้ยแข็งเลยวะ
แข็งไหม แข็งแข็งเป็นพรุ่งนี้ เนี่ยพรุ่งนี้ครับ เนื้อสวยด้วยกินพรุ่งนี้อันนี้กรีดไปไหมเนี่ย
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆต่อไปยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ติดตามจะได้เห็นนะครับว่ามีคลิปไหนมาใหม่บ้างนะครับ
เสียงหลวมเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ไม่หายง่ายว่า